แพ้คัดออกอะ ใครถ้าสู้กับใจตัวเองได้ก็จะเห็นเนี่ยบัดเนี่ย เห็นว่า เฮ้ย จิตกูกำลังส่งออกแล้วเว้ย กูกำลังจะข้ามฟากไปฝั่งนู้นแล้ว กูดึงกลับดีกว่าเว้ย มันไม่ดีอย่างเงี้ย นี่แหละคือสนามรบอย่างแท้จริงเลยเนี่ย ถ้าเอาไปไว้คนละที่ มันก็เหมือนเดิม แม้แต่จะสร้างกำแพงขึ้น มันก็ปีนข้ามไปหากันอยู่ดี ก็มาอยู่รวมกันไปเลยเด็ แต่ไม่ให้นอนร่วมกัน อยู่คนละที่ อยู่คนละโซน แยกเป็นหมวดหมู่ บางทีอยู่ต่างประเทศมันก็ยังหลอยไปหากันอยู่ ตั๋วเครื่องบินแพงขนาดไหน มันก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปหากันอยู่นั่น มีบ้านเล็กบ้านน้อยนะ เห็นไหม เนี่ย ถ้าใครอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ได้นะ โอ้โห ถือว่าสุดยอดเลย คนไหนอยู่ได้เนี่ย ศึกสถานยุทธภพเลยนะ อยู่ตรงนี้นะ ยิ่งกว่าบู๊ลิ้มอีกนะ อยู่ ยิ่งกว่าสามก๊กอีกนะ อยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย โหด หาหรือโหด โหดมันฮาด้วย สิ่งที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น นี่แหละคือสนามประลองยุทธ สนามสู้รบกับกิเลสอย่างดีเลย เนาะ